สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้มีคืนมานำเสนอครับผม เป็นงานทำตามสั่งนะครับ ชอบแบบไหนเล่นแบบไหนทำให้ได้หมดครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอนะครับ ในหนึ่งชุดจะสามารถเล่นได้ทั้งนกและไก่ สามารถเล่นแบบดักทางได้ตีได้ล้อมตัวผู้ตัวเมียได้หมดครับ เลือกเล่นตามใจคนใช้เลยครับ ราคาก็ขึ้นอยู่กับจำนวนหลักนะครับผม อย่างตัวอย่างเช่น 31 หลัก ราคา 599 รวมส่งเก็บปลายทางนะครับ จะได้ครบตามในรูปภาพอย่างนี้นะครับผม ในวิดีโอแบบนี้เลยครับ ชอบแบบไหนสนใจแบบไหน ก็ทักมาคุยโทรมาสอบถามได้ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ